ไอ้บอสที่ถ่ายวิดีโอหรือเปล่า
วีดีโอแล้วเหรอเพื่อนเอ้ย
เรากดผิด
ต้องแนะนำตัวแล้วล่ะถ้าอย่างงี้
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ขุนหลวงครับ
คุณหลวงครับ
ครับจะพอดีพานนั้นบอกว่าจะไปให้ยืมปืนใหญ่ที่กรุงศรี แล้วกรุงศรีไม่ให้ยืม
แล้วคุณจะทำยังไงครับ
หล่อใหม่ครับ
ล้อมใหม่
สองวัน
สองวันเสร็จแน่นะ
โอเคเสร็จครับ
โอเคครับ
ไอ้บอสมึงอ่านคลิปยังไง
แนะนำตัวหน่อยเพื่อน
ชื่อบ๊อบครับ
ใครไปหาไฟหน่อยไม่สว่างอ่าแนะนำตัว
ชื่อบ๊อบครับ
ครับมีอะไรแนะนำตัวไหมครับ
เอาเบอร์ไหมล่ะครับ
โอ้เบอร์มีครับไม่จำเป็นครับ
เอาละครับ
อ่าครับ
ไม่ไม่มีอะไรแล้วครับ
อ่าแนะนำตัวครับแนะนำตัว
ชื่อก๊อฟครับ
ครับมีอะไรแนะนำตัวไหมอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
โอเค ไม่มีเล่นเลยไม่มีเล่นเล่นเลย
สวัสดี สวัสดีครับวันนี้จะ
ใครทำใครทำวิดีโอใครทำใครทำภาพยนตร์
จะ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 ไปหลอมปืนใหญ่ อยู่ที่กรุงศรีใต้พอดีกรุงศรีเหนือไม่ให้ยืมปืนใหญ่
งานเข้าเลยไหมครับเนี่ย
งานเข้าอยู่ครับ
แล้วพี่บอมไปไหนครับเนี่ยวันนี้
คุณสี่คุณสี่กลาง คุณคุณสี่กลางไปตามคุณสี่นะ
อ๋อ
ผมไม่ทราบว่าเจ้าห้องไหน
ไม่ทราบว่าห้องไหน
พอดีพม่าจะตี พ่อขุนบางกลางห่าว เลย ตะโกนออกมาว่าชิปหาย พอชิปหายปั๊บ สหรัฐมากับฝรั่งเศส จะมาจะมายึดอาณานิคมของไทย เป็น เมืองเมืองทาส พอชิปหายปั๊บสหรัฐเก็บไปทำเป็นไมโครชิป ทำเป็น
โอ้
เลยเกิดมาเป็นคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทุกวันนี้ โอเค
ความคิดสรุปความคิดของใครทีแรก
ขอบคุณบางครั้งของใคร
โอเค
ต่อไปเราจะไปซึ่ง ด้านด่านประตูเมือง
ตัวเมือง
ประตูเมือง
จัดไป
ว่าแต่ คุณสี่บอมไปไหน เฮ้ยว่ามึงพอเหอะกูรำคาญ
ฮ่าฮ่า
อ่ะปืนใหญ่แล้วเสร็จแล้ว สวัสดี เอ้า พี่อย่าทำหน้าหัวใส่ผมสิผมกลัว
ไปหาเฮียต้นดีกว่า
ไปหาเยอะต้นครับ
ห้องไหนวะ ห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้น
ไอ้ยเดี๋ยวล่างนะ
ทำอะไร ไอ้ต้นนะ
มันไม่รู้ไปไหนวะ
หอมกลิ่นชูเลย
มึงเคยเห็นสะพานไหม
เคยเห็นละ
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ไปใส่บอส
ฮะ
ไปใส่
ไปวิ่ง
เอาในที่สุดไปเรียนมึง
หมอดูกูก็ถอดหมวกกู
แดดมันแรง
แรงเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมดิ
ใช่